อ่ะมากราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องครับไม่ Channel นะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำอ่า rune นะครับเนื่องจากวันนี้มันมี skin ใหม่นะครับของ Tulen นะครับจะเป็น skin อย่างตัวไอสิ่งนี้นะครับเออเล่นมาก็แพ้เยอะชิบหายเลยครับก็ skin อันนี้นะครับผมนะหงเฟยหงนะครับแต่ skin จีนนะครับก็ราคาแปดร้อยเก้าสิบคูปองแนะนำ rune พลังแฝงก็เซต item ของ Tulen นะครับใน patch ปัจจุบันในปี สองพันยี่สิบสองดีกว่านะครับว่ามันควรใช้ยังไงครับจากที่ไปลองเล่นมาเออหลายตาอยู่ครับเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ย เนี่ยคุณผู้ชมตามนี้เลยไหม นี่ นี่คุณผู้ชม แพ้เยอะ แพ้โคตรเยอะ มันก็เลยทำให้รู้ครับว่า Tulen เนี่ยมันควรออกยังไงมันควรใส่ rune อะไรหลังจากที่เราแพ้แล้วเราเจ็บมาเยอะนะครับเราก็รู้นะครับว่ามันควรใช้ยังไงมันควรออกเซต item ยังไงนะครับมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูเลยครับว่ามันควรออกยังไงครับผมเราไปดูที่ในส่วนของด้าน rune กันก่อนนะครับ rune นะครับส่วนใหญ่นะครับผมจะแนะนำให้ทำเป็น rune นี้ใช่ไหมแดงเหมือนเดิมครับ Desolate สิบ Strength เขียวเหมือนเดิมสิบเม็ดนะครับแต่ผมบอกว่าให้ใส่ rune ดูดเลือดไปด้วยห้าเม็ดใช่ไหมผมบอกว่าให้ใส่ rune ดูดเลือดไปด้วยห้าเม็ดนะครับแต่หลังจากที่ผมไปทดลองใช้ rune นี้มาแล้วผมบอกเลยครับว่า Tulen เป็นตัวที่ต้องเดินเกมไวกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเพราะว่ามันไม่มี skill ในการเดินเกมไวเหมือนคนอื่นเลยอย่างเช่นถ้าอีลูเมียโดน skill มันก็จะวิ่งเร็วบ้างมันก็จะมี skill ปัดบ้างพอที่ทำให้มันวิ่งเร็วได้คิกซี่โดน skill ปั๊บอ่ามันยังพอวิ่งเร็วบ้างวีล่าแค่ไม่ต้องโจมตีครับไม่ต้องทำอะไรครับมันก็จะวิ่งเร็วปกติแล้ว mage ตัวอื่นครับมี skill ในการเคลื่อนที่เร็วหมดแต่ Tulen ไม่มีนะครับผมก็เลยจึงขอแนะนำกลับเป็น rune เดิมนะครับกลับเป็น rune ที่ผมเคยบอกว่าอย่าใช้นะครับแต่ว่าใช้เถอะครับสำหรับ Tulen นะผมเน้นย้ำนะครับสำหรับ Tulen นะก็คือ Desolate สิบเม็ดเหมือนเดิม Strength สิบเม็ดเหมือนเดิมนะครับแต่เราจะ <laughs> ไม่ใส่ดูดเลือดแล้วครับเราจะใส่สปิริตสิบเม็ดเลยความต่างของการสปิริตห้าเม็ดกับสปิริตสิบเม็ดโคตรจะต่างเลยคุณผู้ชมครับบอกเลยโคตรต่างเลยไม่ว่าผมจะออกรองเท้าชดเชยขนาดไหนมันก็ยังวิ่งช้านะครับแต่ทำไมคิกซี่ผมถึงไม่ใช้สปิริตสิบเม็ดเพราะว่าคิกซี่มันวิ่งเร็วอยู่แล้วครับมันลอยตัวเร็วอยู่แล้วเพราะว่าพอผม skill ปั๊บคิกซี่ก็จะเคลื่อนที่เร็วนะครับมันก็จะประมาณนี้นะครับผมขอแนะนำเป็น rune นี้นะครับ Desolate สิบสปิริตสิบและก็ Strength สิบนะครับมาดูทางด้านของ item กันเลย item Tulen นะครับก็ขอแนะนำเป็นส่วนสองส่วนนะครับก็คือส่วนของป่าและก็ในส่วนของยืนเลนนะครับถ้าส่วนของป่าก็จะแนะนำเป็นเซตแบบนี้ครับนี่เลยนี่เซตแบบนี้เซต work เลยคุณผู้ชมนี่เลยครับถ้าใครอยากเน้นแรงอยากเน้นแรงเลยครับผมนะต้นเกมก็ออกเป็นรองเท้าเจาะเวทเลยนะครับจะเน้นแรงมากๆผมมองว่าเซตแบบนี้โอเคโอเคเลยนะครับผมใช้คำว่าโอเคเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับนี่คือเซตของป่าแต่ถ้าเซตของเลนเซตของเลนผมขอจะแนะนำเป็นในส่วนของเซตแบบนี้นะครับผมนะเดี๋ยวผมขอแก้หน่อยครับผมรู้สึกว่าแบบนี้มันมันยังไม่เจ็บว้าวพอนะครับอ่าเดี๋ยวขอแก้นึงอ่าเซต item แบบนี้ก็ดีเหมือนกันครับแต่ถ้าใครอยากเล่น burst ก็แล้วแต่คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมมั่นใจว่าเอออยากเล่น burst เราก็เล่นเป็น Boomstick เล่นเป็นสายนี้แต่ถ้าคุณผู้ชมรู้สึกว่าเอ้ยเราอยากเล่น play safe อ่ะเราอยากเล่นเป็น safe อ่ะเขาออกเป็นสายนี้ก็ได้มันเล่นแล้วแต่คุณผู้ชม Tulen เล่นแล้วแต่แต่ผมรู้สึกว่า Tulen นี่เล่น burst เถอะนะครับเพราะว่ามันเป็นตัว damage ทีมก็แบก damage ทีมก็เล่น burst เถอะอย่างนี้ผมมองว่าเออคุ้มกว่านะครับนี่คือเซตของป่าแล้วก็ในส่วนของเซตของ เซตในส่วนของเซตยืนเลนนะครับก็จะต่างกันนิดหน่อยนะเขาก็จะแตกต่างกันในส่วนของของนิดหน่อยแต่ว่าเอาเถอะเรามองว่าเรา Tulen มันเป็นตัวเติม damage เป็นตัว poke poke แล้วก็ ulti last shot ชาวบ้านเขานะครับก็ประมาณนี้แล้วกันนะนี่คือในส่วนของไอเทมส่วนทางด้านพลังแฝงครับแบ่งเป็นสองอย่างนะครับพลังแฝงเน้นเซต burst ตุ้มเดียวตายนะครับก็คือ Holy Thunder เซตนี้เลยนะครับก็จะเป็นเซตสากลที่คนอื่นก็ใช้ครับเนี่ยพอกดแนะนำปั๊บอ่ามันก็จะมีเพียบเลยครับมาแรงเห็นไหม Holy Thunder ส่วนใหญ่นะครับแต่ผมจะแนะนำอีกเซตหนึ่งเซตรวยนะครับอ่าเซตนี้ก็แรงเหมือนกันครับได้ของไวด้วยก็ถือว่าเป็นอีกเซตหนึ่งครับที่ทุกคนน่าลองเอาไปใช้นะครับจะทำให้ Tulen มันรวยเร็วขึ้นเซตนี้ทำให้ Tulen burst แรงขึ้นก็แล้วแต่คุณผู้ชมอยากใช้ถ้าสมมุติตานั้นรู้สึกว่าเฮ้ยน่าจะโดนเงินจนแน่นอนก็ออกเป็นอ่าอาชิมิให้มีเงินหน่อยถ้าสมมุติตานั้นอยาก burst ไอ้ตุ้มเดียวตายก็ออกเป็น Holy Thunder ก็ได้ครับเน้นตุ้มเดียวประมาณนี้แล้วกันนะครับในส่วนของการแนะนำ rune พลังแฝงก็เซตไอเทมของ Tulen นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะเป็นคลิปของการรีวิว skin นะครับเพราะว่าผมต้องใช้เวลาตัดแล้วก็ใช้เวลาในการเล่นหน่อยนะครับเพราะว่าเนี่ยโอ้โหเล่นมาหลายตาแล้วครับคุณผู้ชมคงไม่อยากดูตาที่มันแพ้หรอกเพราะนั้นเดี๋ยวผมจะพาไปดูตาที่ชนะดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะครับไปเดี๋ยวเราขอตัดไปในส่วนของการ คลิปหน้ากันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นคลิปอะไรไปเราดูคลิปหน้ากันเลยครับผม